I leave a legacy of blood and fury.
命を懸けること。
กลิ่นหอมความรัก กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง ฮ่า เฮ้อ ฮ่า
First blood.
ลาก่อน หนึ่ง
You have been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
You have defeated an enemy.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก ว้าว
You have defeated an enemy.
เชื่อ สาม
Ultimate.
หนึ่ง สอง
Right on the beat.
เชอขอให้โชคเข้าข้างข้า
Onslaught.
ฮ่าเชื่อว้าว ว้าว
Bloodbath.
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
Calling.
ฮ่าสอง อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก เชื่อฮ่ามาเริ่มเต้น
Dominating.
เชื่อ
Your